สวัสดียินดีต้อนรับสู่เป็นเกย์อยู่นะฮะ วันนี้เราก็จะมาสร้างดาวอังคารนะฮะให้มีสิ่งมีชีวิตนะต่อก่อนแรกนะฮะแล้วก็สร้างดาวก่อนเลย ดาวเคราะห์ ให้โคจร ประมาณนี้ อุณหภูมิ 6 องศา 6 องศาประมาณ 14 องศา 12 องศาดีที่สุดแล้ว 11.7 11.9 12.0 โอเค แล้วก็สร้าง เพิ่มขนาดนะขนาดดาวอังคารประมาณ 3,000 มวล 3,400 กิโลเมตร 3,400 กิโลเมตร สร้างเลยนะฮะ ดาวอังคารเอ้ยไม่ต้องเป็นอันนี้นี่ ดาวอังคาร ฮะเมืองมันมีตอนไหน แบบนี้ แบบนี้ ฮะเสร็จแล้ว โคตรไว ไม่เราต้องปรับวันนะ1 วันเท่ากับ1 วันดาวอังคารเท่ากับ อันเนี้ย สู หนึ่งหนึ่ง24 ชั่วโมง36 นาที เอ้า วิเลย 24.7 24.7.62หรือเปล่า จุดเจ็ดนี่แหละ แล้วก็25.2โอเคเสร็จแล้วโคตรง่ายเลยโคตรไวเลยโอเค ก็ประมาณนี้ ดูดาวอังคารกันฮะ ประมาณนี้เลย <laughs> สร้างไว เอ้ย ปรับแป๊บนึง สีน้ำ โอเคทีนี้ได้ละ เราจอดตรงนี้แป๊บ โอ้โหทุกคนคงท้องฟ้า อยู่บนผิวน้ำเลยเนี่ย นี่คือดวงอาทิตย์นะฮะ อาทิตย์ตก มันก้อนใหญ่แปลกๆ โอเคพระอาทิตย์ตกดินนะฮะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะ ชื่อเกมนะก็คือชื่อเกมนะ เดี๋ยวเขียนไว้ชื่อคลิปนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์นะ ดาวน์โหลดเลยนะ ถ้าคลิปนี้สนุกนะ อย่าลืม subscribe นะ ให้ถึง300นะ โอเค แค่นี้บ๊ายบายนะฮะ